เอาเสือนี่ล้างมือเอา
เออล้าง้
โอ
ล้างมือน้ำล้างมือล้างมือ
ตาเอาน้ำมาให้ล้างมือด้วย
ล้างมือแม่เออนั่นละ
ล้างดิลูก
เอ้
เออล้าง
ย <laughs>
นอน
ไม่ล้างทำไม
แล้วก็บอกเมื่อกี้จะล้างมือ
เออน้ำล้างมือเออ
โอ้ก็จับปลาให้หมดก่อนค่อยล้าง
ล้างโต๊ะล้างแล้วก็จับล้างแล้วก็จับนั่นน่ะ
อืม
<laughs>
ดูตัวน้อยพี่แมว
เออไหนเออ
อืม
ตัวเล็กคน
ตัวเล็กตัวน้อย
อืม
ตัวละคำเลยนะเนี่ยทอด
นี่
ว่ามันตัวเล็ก
กรอบ
อืม
คนเหรอ
อืม
ๆอืม
อืมจับได้ครับ
อุ้ยมันเยอะอยู่นั่น
อืม
เยอะสิ ทีเดียวพอลุงบอกทำแดดเดียวเลย
โอ้โห
เยอะไป เยอะไม่ได้ เยอะแล้ว กลัวกว่าจะเสร็จอีกโอ้โห
ไม่ขาด
ให้เอียงจม โอ้แล้วไปยังหลายแท้คนนะตอนนั้น
มันตัวน้อยพูดเอาไปตากแดดเดียว
เขาเอากรรไกรเขาไม่
อ๋อ
ตากเดียวเดือดทอด
ใช้มีดนะลุงหนูเห็นเขาเอากรรไกรหนีบ
เออ
กรรไกรหนีบหัวแล้วก็หนีบพุงออกแล้วก็เขี่ยออกแล้วเอาแต่ตัว หนีบหัวหนีบพุงแล้วก็เอาแต่ตัวกรรไกรหนีบเขาทำง่ายง่าย
อืม
นี่
เดี๋ยวไป
พี่แม่ดู
ซื้อโอวัลตินก่อนเสีย
หมอคางดำนะคะดูค่ะดู
อุ้ล่วง หยิบขึ้นมาเจนะ
ใส่ที่ลูก เก็บเข้า
อยากหอบเอาคือจังปลาซิ่วเนาะ
เก็บเข้าที่ลูก
มันปักไหม เนี่ยไอ้เคลื่อนไว้ยังก็
เอาเอา
ขีบมันเนี่ย
เอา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 
อ่าอ่าอ่า
เอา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 
เก็บ
ทีเดียวพอ
อ๋อ ตั้งใจว่าเขา เอาไปเฮ็ดปลาร้าปลาแดกมัน ปลาไหลไป คนเขาก็เฮ็ดปลาร้าขาย
อ้ว
เฮ็ดเป็นแล้วก็เขาก็ไปเลาะขาย
อืม
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เออ
เออ
นี่ตัวใหญ่นะคะดูหางเขาดูหางเขา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หางจะแดงๆนะคะไม่เหมือนปลานิลครีบเขาจะแดงๆ
นอน
ไม่มีลาย
นอน
ขวางว่าปลานิล
พี่
อันนี้คือปลา
มา
ฮะ
หมอนะคะ
เดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อนนะ
อืม
เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็เต้นกันเลย
ไปละครับขอบคุณค่ะ
อย่ายกเด้
มา
ไม่ต้องยก
กูว่าแล้วกูว่ามันจะทักแล้ว
<laughs> กูว่า ทำไมเอามาจากไหนกูว่า อืม
เด็กอะไรพูดไม่เพอเลย
อืม
กูว่าแล้วว่าซั่น
อืม
ล้างมือด้วย
ทำไมจับตัวหนึ่งทำไมต้องไปล้างมือเลย
<laughs> ล้างทีละตัว <laughs> จับตัวหนึ่งล้างมือตัว น้องแตนนี่ข้างหลังเธอเนี่ยขาเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณนะคะพี่โปเต้ วันนี้ลุงเขามาหว่านแหให้ดู ได้ครึ่งถังนะคะ
ปากเดี๋ยวก็
ทีเดียวครึ่งถัง
ใจใส่ ใส่เร็วๆ
เอาอีกไหมเนี่ยลุง
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอาแค่นี้พอกินละ
พอแล้ว
ทำแดดเดียวเลยกรอบๆ
ไปทำเสร็จ
ล้างมือก่อนที่ถ่ายปลาในถังก่อน
อืม
ป้าดน้ำล้างมือเต็ม
อุ้ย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  <laughs> ตกใจ
น้ำล้างมือเต็มหม้อเลยวะ
คนจับปลา คนจับปลาบ่เป็นจับปลาปลาดิ้นตกใจ
โอ้เป็นตะวานอีกอยู่ได้ลุงพุ่นน่ะ
หลายอยู่ด้วยนะมูนะ
เว้ย
นี่มันวางไปได้ไม่มันเยอะ
ไม่หลายสิ
จับใส่ถัง หนี
นี่เหรอเจ้าตัวนี้เหรอเสือ เจ้าตัวนี้เหรอครับปลาหมอคางดำ นี่นะคะ เสือเอาปลาหมอ
นี่ปลาปลาปลาลิ้น
ปลานิล
ปลานี้ไม่ใช่ปลาหมอ
ปลาหมอคางดำ ไหนดูอีกข้างหนึ่งสิ ปลาหมอคางดำ <laughs>